ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ รีวิวรถไถรอบเย็นค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี เย็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ สวยๆค่ะ ชั่วโมงน้อยๆ คัดเกรด เอ มาค่ะ สวยเดิมทั้งคันนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ตรงตามรุ่นตามสเปคนะคะ ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า ซี Heavy ค่ะ จดทะเบียนปี หกห้า สามร้อยแปดสิบสาม ชั่วโมงค่ะ เอี่ยมสวยเดิมทุกจุดค่ะ สวยๆนะคะ ตัวพลาสติกที่เขามุงหลังคาเจ้าของเดิมก็ก็ยังเอาไว้อยู่นะคะ ถือว่าจำมากๆค่ะ ท่านไหนที่หารถใช้งานในครัวเรือน อ่า ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ก็มี สามสิบสอง แรง เอส พี คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าค่ะ เครื่องเดิมคลัตช์เดินค่ะ จุดมาร์กต่างๆอยู่ครบทุกจุดค่ะ ชุดล้อหน้าค่ะ เดิมทุกจุดนะคะ เบาะกล่องเครื่องมือด้านหลังแบบชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ค่ะ ร่องรอยการใช้งานมีถลอกนิดๆหน่อยๆค่ะ สามร้อยแปดสิบเก้า ชั่วโมงนะคะ สวยเดิม ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ปี หกห้า ค่ะ คัดเกรด เอ มาสวยๆค่ะ ชมการทำงานกันต่อนะคะ ท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาชม มาทดลองขับที่ร้านของเราได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ แปดโมงเช้าไปจนถึงประมาณเกือบหกโมงเย็นค่ะ จำหน่ายเงินสดอย่างเดียวนะคะ หรือว่ารับลูกค้าที่ยื่นกู้ผ่านธกสมาค่ะสีเดิมทั้งคันนะคะ รถยังไม่ได้แต่งได้แต้มอะไรนะคะ สามสิบสองแรงนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบค่ะ ก็สามสูบแต่ว่าตัวเขาจะเล็กกว่า สามสิบหก กับ สี่สิบ นะคะ คือเหมาะกับคนที่มีที่ไร่ที่นาไม่เยอะใช้กันเองในครัวเรือนค่ะ กับอยากได้รถปีใหม่ๆ ก็จะมี สามสิบสอง แรง เอส พี คันนี้ตอบโจทย์นะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ค่ะ แต่ติดไฟตาไฟท้ายไฟเลี้ยวติดหมดนะคะ เดิมมาจากโรงงานป้ายแดงเลยนะคะ จุดมาร์คภายในห้องเครื่องค่ะ จุดมาร์คด้านในค่ะ สวยๆเดิมๆค่ะ การันตีเกรด เอ เลยนะคะ เครื่องดีไม่มีอายค่ะ เพราะว่ารถใช้งานแค่สามร้อยกว่าๆนะคะ สามร้อยกว่าๆชั่วโมงค่ะ ช่วงท้ายสวยๆ ยาง สิบเอ็ดจุดสองยี่สิบสี่ ค่ะ แคน พี ที โอ นี้ยังไม่ใช้งานเลยนะคะ เอาปั่น พี ดี โอ ทำงานปกติค่ะ มีตัวลากสาลี่มาให้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะมาจบหน้าร้าน หรือว่าจะจบออนไลน์ ก็สามารถแอดไลน์มาคุยกับแม่ค้าได้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรี หนึ่งถึงสามร้อย กม แต่ว่ามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวก็จะมีรถ อ่า ฟอร์ด หกพันหก มารีวิวต่อ แล้วก็จะมี อ่า พวก สามสิบหก แรงตัว ดี ที ค่ะ มาต่อจากคลิปนี้นะคะ เอาคลิปละคันค่ะ ส่วนอัปเดตหน้าร้านก็อัปโหลดไปแล้วนะคะ เมื่อตอนบ่ายค่ะ ว่าเรามีรถรุ่นไหนที่จำหน่ายบ้างเนาะค่ะ เข้าดูที่หน้าช่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ วอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ แม่ค้าเป็นเจ้าของร้านเอง รีวิวสินค้าเองขายเองนะคะ ไม่มีเซลล์ไม่มีนายหน้านะคะ ซื้อขายกับแม่ค้าปลอดภัยหายห่วงอุ่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แม่ค้าใจดีนะคะ กราบสวัสดีค่ะ